Bad day just motivates you to work for better day นะคะนี่คือวลีที่มันทอยที่เจอนะแล้วก็มันเป็นเรื่องราวที่จะทำให้เป็นข้อคิดสำหรับนะคะชีวิตเราโดยที่นะคะมองถึงวันเวลาที่เราเรียกว่าโชคร้ายนะคะหรือวันแย่ๆให้กลายเป็นของขวัญเพื่อที่จะทำให้ชีวิตเราไปเจอสิ่งที่ดีกว่าในทุกๆวันนะคะเพจกูรูกูรู้ทุกเรื่องแล้วก็จะนำความรู้ที่กูรู้มาถ่ายทอดที่มากที่สุดประมาณต้นปีนะคะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะในเรื่องราวสโลแกนสำหรับเพจกูรูกูรู้ทุกเรื่องนะคะที่ไม่เปลี่ยนชื่อเพจนะคะเพราะว่านี่คือความตั้งใจตั้งแต่ต้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้พวกเรารู้ว่าเราทุกคนนี่แหละเป็นผู้รู้ของตัวเราเอง และเรานี่แหละรู้ทุกเรื่องนะคะยกเว้นเรื่องของตัวเองโดยแท้จริง <laughs> แต่ถ้าเรียนรู้ ที่จะรู้เรื่องตัวเอง มันจะมีประโยชน์มากมายมหาศาลนะคะเพราะเพจเนี่ยพัฒนาเรื่องสโลแกนเนี่ยมาเป็นนะคะไตรมาสที่3แล้วนะกำลังจะเข้าไตรมาสที่4นะคะไตรมาสที่4จะเปลี่ยนสโลแกนกูรู้กูรู้ทุกเรื่องและกูจะเป็นสายเสกนะคะที่จะสร้างชีวิตให้นะคะพังเขาเรียกว่าให้อุดมสมบูรณ์นะคะอยู่ในความ abundance เสียทีนะดังนั้นเนี่ยวิธีการกลยุทธ์นะคะกลยุทธ์ในการที่จะถอดเปลือกชีวิตตัวเอง กลยุทธ์ในการถอดเปลือกชีวิตตัวเองกลยุทธ์ในการที่จะเข้าให้ถึงนะคะโลกภายในใจของตัวเราเองเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องเจียระไนตนเองและใช้เครื่องมือนะคะในการปฏิมากรรมชีวิตตัวเราเองและเครื่องมือที่ดีที่สุดนั่นก็คือเวลานะคะเวลานะคะคุณฟังไม่ผิดเวลาเป็นธรรมชาติที่เป็นของฟรีที่เราจะต้องยืนหยัดนะคะในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเราเอง เนาะเพราะที่ผ่านมานะคะที่เราใช้เวลาที่ผ่านมาในการที่ไม่รู้ว่าพลังชีวิตคืออะไรและเราไม่เรียนรู้นะคะเราก็สะสมพลังที่ไม่มีประโยชน์ไว้ในภาชนะแห่งชีวิตเราคือกายของเราโดยที่เราไม่รู้ตัวและเราก็ยังไม่รู้ตัวก่อนหน้านี้ว่าทุกๆครั้งที่เราใช้อารมณ์ ไม่ว่าด้านใดล้วนเป็นการนะ collect คือสะสมไว้ใน พลังงานชีวิตเรา ไว้ในเซลล์ของเรา ไว้ใน DNA ของเรา ไว้ในความทรงจำสารพัดเนี่ยนะคะที่ร่างกายของเราหรือชีวิตที่เราของเราเนี่ยเซลล์ทุกเซลล์ จับเก็บข้อมูลนะคะเอาไว้นะคะในพื้นที่ที่นะคะที่เราเขาเรียกว่าอะไรที่มหัศจรรย์นะคะในชีวิตของเรานี่คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้และเราโชคดีมากๆก็คือว่าเราได้เรียนรู้ในยุคสมัยที่วิทยาศาสตร์ก้าวล้ำหน้านะคะมีงานวิจัยทางด้านจิตวิญญาณด้านพลังงานด้านสสารและนะคะด้านเรื่องชีวิตและจิตวิญญาณสอดคล้องกับเรื่องธรรมะธรรมชาติทั้งหมดนะคะดังนั้นเราจึงเป็นยุคนะคะต้นๆของการเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างง่ายๆ จะว่าง่ายก็คือง่าย <laughs> ก็ใจไหมคะแต่มันจะต้องใช้เวลานะคะใช้เวลาถ้าคุณนะคะ ต้องการให้มันรวดเร็วนั่นก็คือสามารถเร่งผลลัพธ์ได้มันมีวิธีการเร่งผลลัพธ์ทีนี้การเร่งผลลัพธ์เนี่ยต้องดูก่อนนะคะ ต้องมีเป้าหมายก่อนว่าผลลัพธ์ที่เร่งเนี่ยเร่งต้องการไปทำอะไร นึกออกไหมเร่งต้องการนะคะทำอะไรเร่งต้องการเพื่อนะคะวัตถุประสงค์อะไรเพราะนะคะในกระบวนการของเซลล์ในร่างกายเซลล์ในร่างกายที่นักวิทยาศาสตร์เขานะคะ มีงานรายงานมาว่าแต่ละชีวิตเนี่ยมีเซลล์ทั้งหมด50ล้านล้านเซลล์แต่ละเซลล์มีอิสรภาพนะจ๊ะ แต่มานะรวมตัวกันด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟนะคะเซลล์แต่ละเซลล์เป็นองค์ประกอบเป็นรูปเป็นร่างเป็นสัดเป็นส่วนเป็นสัตว์เขาเรียกว่าเป็นรูปเป็นร่างเป็นร่างกายของเราเนี่ยนะคะก็มีในส่วนของความเป็นธาตุน้ำเนี่ยเรียงร้อยนะคะเรียงร้อยให้เซลล์แต่ละเซลล์เนี่ยนะคะร้อยรัดกันและมีประจุไฟฟ้าในแต่ละเซลล์และยังมีนะคะดินน้ำลมไฟใช่ไหม ดินน้ำลมไฟองค์ประกอบเนี่ยเป็นองค์ประกอบที่อันนี้พวกเราเดี๋ยวค่อยเรียนรู้เพิ่มนะเพราะมันละเอียดมาก แล้วหัวข้อของเราในวันนี้คือ เพื่อที่จะมาย้ำให้พวกเราเชื่อมั่นเชื่อใจกับตารางการเขียน to do list ใครเขียนนะคะใครฝึกตัวเองเขียน to do list หรือใครใช้ชีวิตตามแผนแม่บทที่ตัวเองกำหนดเองบ้างกด1มาให้หน่อยนะคะกด1มาให้หน่อยจริงๆแล้วไอ้คำว่า to do list เนี่ยมันเป็นเวิร์กช็อปนะคะที่มันทอจี้ให้ตั้งแต่กลางปีนะตั้งแต่กลางปีเรื่องของการที่ใช้ to do list ก็คือเขียนตอนกลางคืนเพื่อต้องการให้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ นะอันนี้คือสิ่งที่มันทอยที่ให้นะคะให้เวิร์กช็อปมาไม่ใช่ตัวเองไม่ทำนะคะคือตัวเองเป็นผู้ที่นะคะให้เวิร์กช็อปพวกเราก็ต้องลงมือปฏิบัติธรรมด้วยเพราะนั่นก็คือเป็นแนวทางในการยึดนะคะในแต่ละวันว่าจะต้องการให้อะไรเกิดขึ้น ให้อะไรเกิดขึ้นเพื่ออะไรเพื่อนะคะให้ตัวคุณเองเนี่ยนะคะไปเจอสิ่งที่จะทำให้คุณน่ะนะคะมีเป้าหมายและได้ผลลัพธ์นะคะที่ชัดเจนวัดผลได้นะคะที่ชัดเจนวัดผลได้และคุณจะได้ผู้ช่วยนะคะผู้ช่วยลับๆนะคะโดยที่ไม่ปรากฏตัวแต่จะจัดเรียงเหตุการณ์สถานการณ์ทั้งหมดให้คุณน่ะได้ผลลัพธ์ตาม to do list นะคะ ถ้านะคะใช้คำว่าถ้านะถ้าคุณนะคะทำตาม to do list อย่างสม่ำเสมอคือเขียนสั่งจักรวาลนั่นแหละนะคะทำอย่างสม่ำเสมอและจริงใจนะคะส่วนใหญ่แล้วบอกตรงๆละออกมาผลลัพธ์ที่มันจะจี้เจอเนี่ยคือ 80% ถ้านะคะในส่วนของการที่วางแผนชัดเจนเขาเรียกว่า crystal clear นะคะ crystal clear นี่คือสิ่งที่นะคะผู้ที่เขาประสบความสำเร็จแล้วก็ฝึกปรือทางด้าน to do list เนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวนะคะร้อยทั้งร้อยคือได้ทั้งหมดนั่นคือเป็นเรื่องราวของการ crystal clear นะดังนั้นเนี่ยใครที่ใช้ to do list นะคะแล้วมันเกิดผลลัพธ์นะคะได้ตามเขียนอยู่ที่ 80% ถือว่าโอเค ถือว่าโอเคเข้าใจไหมคะเพราะพลังงานนะคะในพลังงานของตัวคุณเองในการที่จะนะคะกำหนดชะตาชีวิตตัวคุณเองเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่ต้องเริ่มต้นจากตัวคุณที่ เชื่อมั่นเชื่อใจในตัวเอง เคารพตัวเองนะคะสำคัญมากกลับมาในจุดที่เชื่อมั่นเชื่อใจในตัวเองเคารพในตัวเองนะคะเคารพในตัวเองทั้งกายใจจิตทั้งพลังงานนะคะเมื่อมีความเคารพไว้ใจเชื่อใจตัวเองคุณจะมีนะคะแนวทางในการที่จะทำให้ชีวิตคุณมีคุณค่าด้วยตัวคุณเองโดยที่คุณไม่โหยหาไปให้ใครมายกย่องตัวคุณเอง ในประการใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่เป็นเรื่องราวของการรู้คุณค่าในร่างกายในนะคะชีวิตประจำวันที่สามารถทำได้เลยโดยไม่ต้องรอนะคะไปปรึกษาใครนะคะเป็นตัวเองมีความปรารถนาและรับผิดชอบตัวเองได้เลยทันทีโอเคไหมอย่างเนี้ยนะคะที่โปรยหัวข้อเป็นภาษาอังกฤษมาเนี่ย bad days เขาใช้ตัว s นำตามท้าย day นั่นคือว่าวันเลวร้ายหลายๆวันนะที่มากกว่า1วันนะ just motivates you to work for better day นะคะเรื่องประสบการณ์ทั้งหมดที่นะคะมันเป็นเรื่องราวที่บอกว่าไม่ค่อยดีนะคะมันอะกระตุ้นนะคะเป็นสิ่งที่เพียงเป็นตัวกระตุ้นให้คุณ motivate เนาะmotivate เนี่ยก็คือเป็นการกระตุ้นนะคะให้คุณเนี่ยนะคะไปทำในสิ่งที่ดีขึ้นในวันต่อๆไปนะคะดังนั้นเรื่องเรานะคะก็สรุปแล้วมันก็ไม่มีเรื่องไม่ดีดังนั้นเนี่ยนะคะสิ่งไหนที่มากระทบเราในสิ่งที่เราไม่พึงพอใจที่ไม่ปรารถนาเรียกว่าความทุกข์เราก็เปลี่ยนวิธีการใหม่เราก็จะรู้ว่าอ๋อวิถีแห่งความทุกข์ที่มาเป็นผลลัพธ์ให้เราเนี่ยเรานะทำอะไรไว้ล่ะมันจึงได้เจอผลแบบนั้นนะคะดังนั้นก็เปลี่ยนเหตุใหม่เปลี่ยนเหตุใหม่นะคะเปลี่ยนเหตุใหม่คือสร้างเหตุที่จะไปสู่ผลลัพธ์ที่จะทำให้เราได้ในเรื่องราวที่เราปรารถนาและต้องการนั่นก็คือ มีเขาเรียกว่าเป็นวิธีการที่เราจะแก้ไขนะคะดังนั้นในเรื่องราว to do list มันจึงสำคัญ นะมันก็เลยมาสอดคล้องกับหัวข้อในวันนี้ตรงที่ว่าจงซื่อสัตย์ นะคะกับการที่คุณเขียนอะไรไว้ใน to do list ก็ให้ลงมือปฏิบัติตามนั้นนะคะลงมือปฏิบัติตามนั้นถ้าคุณทำได้นะคะคุณจะได้รับรางวัลที่ยิ่งใหญ่จากการที่คุณปฏิบัติรับผิดชอบในสิ่งที่คุณเขียนด้วยตัวคุณเองนะแล้วนะคะคุณจะได้มีความนะคะสบายอกสบายใจว่าอะไรก็ตามที่คุณเขียนไป และคุณลงมือทำโดยไม่เครียด ทุกๆสิ่งที่คุณเขียนไปทั้งหมดมันจะประสบความสำเร็จให้คุณอย่างงดงามเสมอ และถ้านะคะเกิดในเรื่องราวของการที่ไม่ได้เป็นผลตามที่คุณเขียน to do list คุณจงตีความ ใหม่ได้เลยว่าจะต้องมีอะไรที่ดีกว่ามอบให้แน่ๆจึงทำให้แผนในวันนี้นะคะไม่สามารถลุล่วงตามที่ใจคุณต้องการนะคะเพราะ พลังงานที่คำนวณนะคะที่คำนวณจากการดำเนินชีวิตของคุณเนี่ยเขาจะให้สิ่งที่คุณคู่ควรไม่ใช่ให้สิ่งที่คุณต้องการเข้าใจไหมคะให้ในสิ่งที่คุณคู่ควรไม่ใช่ให้ในสิ่งที่คุณต้องการเพราะบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องการคุณอาจจะมีความต้องการไปแข่งขันกับคนอื่นคุณอาจจะมีความต้องการที่เปรียบเทียบกับคนอื่นคุณมีความต้องการนะคะในแบบที่บอกว่าอะไรนะ ไม่ใช่เป็นตัวตนของตัวคุณเองอะนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะเรื่องราวธรรมชาติที่นะคะจัดสรรให้คุณจะคำนวณจากความที่เหมาะสมกับตัวคุณเองนึกไหมคะอันนี้เป็นเรื่องราวที่สำคัญมากจงลองรอรับนะคะและก็รองรับสิ่งที่ดีกว่าได้เลยนะคะแต่กระบวนการในการที่จะลงมือปฏิบัติเนี่ยคือลงมือปฏิบัติไปก่อนนะคะเพื่อเป็นการโชว์นะโชว์ให้พลังงาน ที่หนุนหลังคุณที่เรียกจักรวาลน่ะให้ได้รู้ว่าการ action ของคุณน่ะนะคะความกระตือร้นของคุณในการ action ในสิ่งที่คุณต้องการในสิ่งที่คุณปรารถนามันเริ่มเกิดขึ้นแล้ว และคุณจะได้รับการสนับสนุนเองแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไม่เริ่มไม่ทำไม่หือหานะคะไม่กระตือรือร้นอะไรเลยนะคะเขาก็ไม่รู้ว่านะคะจะเอาอะไรมาให้คุณเพราะคุณไม่มีนะคะไม่มีแบบความกระตือร้นหรือไม่มีการโฟกัสหรือไม่มีนะคะการส่งสื่อนะคะส่งสื่อเพื่อที่จะเป็นสะพานเชื่อมนะคะในให้สิ่งที่คุณปรารถนาต้องการเข้ามาหาคุณได้อันนี้คือสำคัญมากดังนั้นการฝึกที่จะเขียน to do list มันจึงต้องมาย้ำอีกครั้งหนึ่งในสำหรับนะคะวันนี้นะคะเพื่อที่จะเหลืออีก10กว่าวันในการเข้าปีใหม่คุณจะได้กลายเป็นผู้ที่มีนิสัยในการเขียนนะคะในสิ่งที่จะให้วันพรุ่งนี้เนี่ยนะคะเกิดปรากฏเกิดขึ้นในชีวิตของคุณและทำให้คุณไม่พลาดเป้าหมาย สำคัญมากนะคะ สำคัญมากแล้ววันนี้เนี่ยมันทอยจี้ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งนะคะคลิปคลิปหนึ่งและดีมากน่าจะเป็นเรื่องราวของคลิปของครูกัน ซึ่งเป็นเจ้าแม่ YouTube เกี่ยวกับนะคะ affirmation พลังบวกเรื่องการเงินนะคะภาษาการใช้คำพูดเกี่ยวกับเรื่องพลังการเงินของครูกันชัดเจนมากเคลียร์มากนะคะเรื่องการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะวันนี้ครูกันก็จัดมาในเรื่องราวของ3คำพูดที่จะทำให้คุณโชคดีทางด้านการเงินและเป็นคนที่ชอบฟังของครูกันมากๆนะคะมันให้พลังนะคะพลังใจและมันได้แนวคิดอ๋อธรรมชาติทำงานเป็นแบบนี้จักรวาลทำงานแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นเราจะได้เรียนรู้นะคะกลไกการทำงานของธรรมชาติที่นะคะสอดประสานกับเราผ่าน affirmation โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งเรียนนะคะ นั่งเรียนเรื่องจิตวิญญาณนะคะทางตรง แต่วิธีการฟัง affirmation นะคะเรื่องราวที่เป็นคำพูดคำสั่งจิตอะนะคำพูดคำสั่งจิตของบรรดานะคะผู้ที่เขา เข้าถึงในเรื่องราวของนะคะการใช้กฎแรงดูดแล้วมีผลลัพธ์เนี่ยเขาทำ affirmation เยอะแยะเนี่ยเขานำจากประสบการณ์ชีวิตนะคะแล้วก็มากลั่นเป็น affirmation ที่นะคะอยู่บน YouTube หรือ TikTok อะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะเอามานะคะเขาเรียกว่าสามารถที่จะไปฟังและนะคะเข้าถึงความรู้สึกที่นะคะตัวรู้ของเราเนี่ยต้องการข้อมูลเนี่ยมันจะเป็นการเชื่อมโยงและทำให้เราได้มีเส้นทางร้องอ๋อ มันต้องทำอย่างนี้เอ๊ะนี่เองเราต้องนะคะมีการพูดนะคะลักษณะแบบนี้เพื่อเป็นการตอกย้ำนะคะจิตให้เราของจิตของเราเนี่ยได้รับข้อมูลดีๆและนะคะตอกย้ำจนกระทั่งนะคะเกิดในเรื่องราวของสัญญาณที่บอกว่าเนี่ยเราเอาแน่นอนแล้วนะคะจิตใต้สำนึกถึงจะไปดึงไปดูดในสิ่งที่เราปรารถนาและต้องการเข้ามาเพียงแค่นะคะถ้าเกิดเราเพียงแค่พูดผิวเผินนะคะสภาวะของจิตใต้สำนึกน่ะรู้จักตัวคุณเองดีมากๆถ้าพูดไม่กี่ครั้งแสดงว่าคุณไม่เอาจริงนะคะแต่ถ้าพูดตอกย้ำบ่อยๆจึงต้องมีในเรื่องเรา affirmation ถ้าไม่ถนัดในการพูดก็จงไปฟังนะคะจงไปฟังแล้วก็ YouTube เอ่ย TikTok เอ่ยแล้วก็ช่องทางอะไรต่างๆมีคนทำ affirmation เยอะมากและขอเชียร์ครูกันนิดหนึ่งครูกันทำในเรื่องเรา affirmation เกี่ยวกับนะคะการใช้ชีวิตจิตวิญญาณโชคลาภการเงินดีมากๆนะคะลองไปดูที่ YouTube 3 คำพูดนะคะการเรื่องการโชคดีทางด้านการเงินของครูกัน ที่เป็นทริคนะแล้วมันโทจี้จดมาก็คืออันแรกก็คือว่า ฉันหาเงินได้ง่าย เงินเข้ามาบ่อยๆอะไรเงี้ยอันนี้เป็นวลีที่เราจะต้องเอาไปดัดแปลงแบบที่เราชอบนะแต่เป็นเรื่องเรานะคะหัวข้อที่สำคัญมันก็คือว่าเงินหาง่ายได้มาบ่อยๆมันเป็นคำพูดดีนะพอพูดเสร็จเรียบร้อยแล้วความรู้สึกในใจเราก็ฟูนะคะเพราะว่าเรื่องเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ควรปฏิเสธนะคะเพราะตลอดทั้งชีวิตนะคะตั้งแต่ปฏิสนธิจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตอะเงินกับเราเนี่ยเป็นของที่ผูกพันกัน เงินนะคะมารับใช้เราสนับสนุนเราให้มีอยู่มีกินมีใช้ได้เรียนได้สร้างสรรค์ได้ดูแลบุคลิกภาพได้นะคะเยียวยารักษาได้ทำบุญได้สารพัดทุกอย่างเลยเกี่ยวกับเงินนะคะดังนั้นเนี่ย ไม่มีมนุษย์คนไหนบนโลกเนี่ยไม่มีเงินเข้าใจไหมคะเพราะเงินจะเข้าไปแทรกซึมนะคะในทุกกิจกรรมของคุณตั้งแต่ตื่นนอนยันเข้านอนดังนั้นเนี่ยคุณควรจะมีคำนะคะคำพูดดีๆที่จะเปิดทางไหลของเงินนะคะเข้ามาหาคุณอย่างง่ายๆสบายๆนะคะการมีเงินก็ทำให้คุณเนี่ยสบายใจเมื่อคุณสบายใจคุณก็จะได้นะคะนำในเรื่องราวความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่จะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตตัวคุณเองครอบครัวคุณนะคะสังคมโลกใบนี้รวมทั้งจักรวาลเนี่ยให้มีนะคะในเรื่องราวของการสร้างสิ่งดีๆพลังงานดีๆให้กับโลกในท้ายที่สุดนะคะดังนั้นคำพูดแรกก็คือเงินหาได้ง่ายมาบ่อยๆนะคะเงินหา นะคะเงินหาง่ายได้มาบ่อย เงินหาง่ายได้มาบ่อยเนี่ยเป็นคำพูดที่น่าฟังนะคะอันที่สองฉันคือคนโชคดีทางด้านการเงิน โชคดีได้รับโชคนะคะ ก้อนโตๆอยู่เป็นประจำอะไรประมาณนี้นะคะในประโยคที่2ก็คือให้รู้ว่าตัวคุณเองเป็นคนโชคดีอวยพรตัวคุณเองเป็นคนโชคดีนะคะฉันเป็นคนโชคดีนะคะทางด้านการเงินโชคดีได้รับเงินก้อนโตอยู่เป็นประจำนะคะอวยพรตัวเองก่อนไม่ต้องไปรอให้ใครอวยพรนะคะอันนี้เป็นเรื่องราวพลังงานคำพูดที่ยุคนี้สมัยนี้เนี่ยถ้าไม่ทำถือว่าเอานะถือว่าเอามากๆนะคะในเรื่องราวของเชิงการใช้นะคะพลังงานดีๆให้กับตัวเองอันที่3นะคะฉันคู่ควรที่จะได้รับเงินง่ายๆและฟุกๆก็ดีนะได้รับเงินง่ายๆฟุกๆมันที่2 ปีนี้ก็มาตลอดเวลานะคะตลอดเวลาแล้วบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องราวที่ เงินก้อนโตมาง่ายๆแบบฟุกๆมันทำให้จิตใจกระชุ่มกระชวยเข้าใจไหมคะกระชุ่มกระชวยแล้วมีความสุขนะคะก็อยากส่งมอบในเรื่องราวของ การใช้ชีวิตพลังบวกให้กับพวกเรานะคะไม่มีอะไรที่เสียหายเลยแต่ประการใดมีแต่การที่จะเพิ่มพูนความสุขให้กับชีวิตนะคะแล้วก็สามารถแบ่งปันในเรื่องราวความสุขที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันได้ทุกวี่ทุกวันกับพวกเราอย่างแท้จริงอย่างแท้จริงนะคะ Reality of Life นะคะ วิธีการในการที่จะเขียนนะคะเกี่ยวกับ to do list เนี่ยมันก็ไม่แตกต่างกับการที่นะคะคุณ เรียนสมัยเรียนหนังสือที่ต้องทำเกี่ยวกับนะคะการบ้านส่งครูตามตารางเรียนอะนึกไหมคะแต่นะคะเมื่อคุณเรียนจบไม่ว่าจะเรียนจบระดับไหนอะ ชีวิตมันยังไม่จบไงคุณก็ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตตลอดเวลานะคะ to do list เนี่ยมันก็คือตารางชีวิตของคุณ ตารางชีวิตของคุณที่จะทำให้คุณวัดผลนะคะในการที่จะมีชีวิตประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวได้ทีเดียวเชียวนะคะดังนั้นถ้าคุณนะคะจะต้องการป้องกันชีวิตของคุณไม่ให้เกิดการล้มเหลวซ้ำซากคุณก็จะต้องหาเวิร์กช็อปนะคะมาล้อมกรอบล้อมรั้วชีวิตตัวคุณเองให้มีนะคะเขาเรียกว่าให้มีหลักการและให้มีแนวทางในการที่จะทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จนะคะอ่ะ ก็เป็นเรื่องราวที่ย้อนกลับมาเรื่องเวิร์กช็อปเกี่ยวกับ to do list นะคะเพื่อที่จะมาเตือนว่า to do list เนี่ยเมื่อเขียนแล้วจงจริงจังนะจริงจังและทำตามนะคะอย่างซื่อสัตย์ แล้วคุณจะได้เครื่องมือทางลัดในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและอุ่นใจว่ายังไงนะคะวันนี้ชีวิตฉันก็มีสาระและก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาและต้องการอย่างแน่นอนนะฝากไว้ให้คิดนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย